เก้าข so sa ีดสองอาวโมจเทว่าปัทวีจะไตชว่าโยตาทาคม้งวรุณาวรุณาเทวะสมมจ่ายาสาสสสหามตากรุณากายกาคูเทวายาสัสิโนทากเสเทศสุคยาสพพนัตวานิโนอิทิมโตชิติมันโตวะนัมโตยาสาสิโนโมธามานาพิกามุงิกูนังภูมิทิวานัง เป็นตูจเทวาสหะเรจะสมาเจเทเวจัทุเวยมาจันทาสุปานิสาเทวาจันทมาคูบุรคกิตาสุริยสุปานิสาเทวาสุริยมาคูบุรคกิตานาคตานิบุรักิทตาวาคูเทวาพระหกวาสุนังวาสโวโเสโทสะโกปาคาบุริน อโหทเสเตธ้าสทกายสีระนตวณิยติมุโตชติมันโตวาันโตัสสีโนมธรรานิตมุติคู่นางสิธิมังอาทากูวะหภูเววาชรมาเกศีคารรวาอริธกาจโรชาจะกมาปุภานิกาสีโนวะรุณาสหมาจะจตาจะเนชกาสุรยาสุจิรากูอาภู วะสวานสีโนทเเทสตกายาสันะตะวะณีโนทีมันโตชุติมันโตวะนะมันโตยะสัสสีโนมทายะทีมันโตชุติมันทะเสเททัสตะกายาสัปปะนะนตะวะโนทีมันโตชุติมันโตวะนะมันโตยะสัสสีโนมทานมาอิกมิกนิิมนังสัมมานามหาสัมมานามนุสสมนุสสิกม ถ้าประติศีกาอาูอาูนโมปรตูสิกาถ้ากูอารโยเทวโยจะโรหิตวาสีโนปาระคามหประคาอาูเทวยาสสีโนทาเเตธกายสพินาตวาโนอิทิมตชิติมนตนะมตัวยาสศีโนมุามานาปกมงพิพุนัสปิมวนังสกการุณาอุณาอเวขันยาาสาโธทัไหัปตมฆาอาคูเทววิจฉะนาสามาิ สัมาตารักชามิสกาจายาสัสินงาะยังอ่าคาบชุนโนโยทิสาอภิวัสเตทเสเททั้ทถายาสเปรนตวันิโนอิติมันโตชุติมันตวนามันตยิสัสินมุทัมนาติตมุปิโูนัสุติวันังเคมีอะดุสิธามายาถาถาอาจายาสัสสินสัพเพแลกาลาม 你们。<Sure. S 2> sure. ato orang nakang kham canta khu asita dikam supramma paramanto ca putta idiwato sahha sanna kumaro iso ca so bhagasa miting wanang sahha brahmacaro kanang mahabhava dit dittha dibhupa banno sudhimanto vismakaya yo yasasi so sahase ati usara bhupatte กวาสวัตติโนเตสัจามัทธตวะกาอหิภาริโตริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตทิเทเวสพรมัยเกมาราเซนะภิกามีปัสสะกันอาสามันทิยังเอธาคันเอธาพันธะราเจนะพันธะมัตถุสมันตาปริวาเรต้ามะว ขาโกจินังิติตธรรมะเสโนยาเสนังอเปสัยยะปานินาตระมาอาจารยสรังกตวานเพระวังยาทาปามุสโกเมโพธาโตสสวิชุปุตตะทาโสปัจญนารวติสังคุโตอาสงอาศัยยัง วาเซตัสับพังอภิญญนยายา,าวิคตาวาจากมาิต,าต่ตวามันตยสัทาสาวเกสาสนาเนรเตมาราเซนาปิคันตาเตวิชานาถาปิขวโวเตจาตับปมาการุงสุตตวะพุทธาสาสะสนังววรเวียตาระเขหิปากามุงเนสังโลมังปีอิชยงสะเพ วิชิตาสสุขามาอาภัยาติตายัสสีโนโมทันติสหพูเตหิสาวกาเตเชเนสุตาติเอเสวนาจพารานังปันตานันจเสวนาปูชาจพูชนิยานังเอตมังครมุตตมังบาติโรบาเตสาวะโสจพูเพจจกตาปุญยะตา តទសមអបាន <the key> ិថ <BACKGTA awayalah> ាចេធម្មករមតមអមោសច្ចសិបញ្ចាវិនយោចសុគិសិគីតោសមាសិតាចាវាចេធម្មករមតមមាតាភិទុបឋနာមឧបតធារសសង្ខហោអាណាព្រះចកមန္តាយធម្មករមតមតានន្តាមចារីយាចយាតកានន្តាសង្ខហោវ นาวัชฌานิกมนีตมังครมุตตะมังอารติมิรติปะปามาชาปานาจสนัสสัโมอาปาปามาโตจจรทมเมสุเอตัมังครมุตตะมังคารบุตรนี้วาโตจสันตุที่จักตันยุตากาเรนะทำม,มัสสวาเตมังครมุตมังขันติจะโซ wasacata sata samanan jata senang karena sama saga jaya tamang kremuta mang tapoja paramajariyan jariya sat janatrasanangipana satcikiriya jaya tamang kampati สสานีกตาว่านาสาพธมานะปริตาสัพันธาทซจิมชันติตันเตสังมังปารมุทหมันเตยังกิจีวัตตังอิทาวะมุลังวาสักเคสุวายังระตานังกระเตังนัโอมาสามังอิทีต่ท่าคเตนะอิทัมติพุทเธพระตานังกระเตังเอเตนะสัจเจนะสุวัชิโหตุ ข้ยังวิราคังแามา้ตังประณีตังยาทาาาัสสะคาสัริยมุนีสมาธิตโตนาเตนาธรรมเมนาสมาธิจิจจิทำปีรมเมรัตนังประณีตังเอเตนาสัจเจนาสุวัติหัวตูยาปุณทเสโทปาริวันนะอีสุจิิสมาธินานันจาริกัญญามาหุสมาธินา

มาภาระนี้ทำเป็นสังเคราะหาตั้งร่างนี้ทำเอเตนัจเจนัสุวัชิโุตุเยสุปายุตามานาซาทำให้นิการมีนุโคตะมาสาสารนี้เตปัตติปัตตาอมาตั้งวิไขหารัฐาโมธานิพุติง

าสัจเจนะสุวัติโมตุอัตตาหเวชิตังเซโยยาจายังอิตระภาชาตระทันตัสสะตัสสะโพสัสานิจังสัญญาตจาริโนเอวะเทวนาอทัพโภนามาร osa พระนุมาชิตังอิปัสชิตังกิริยะกิร์กาอิระ ต่ถารูปัสสาชันตุโนภาสีมีภาสีตามีทางเตนะภาควาตาชานณตาปัสสตาอรันตาสัมมาสัมกุทเทนาเอธาตุมหิมาอนสเวนะมาปะรมมาปะรายามาอิติเกริยามาปิติกาสัมปทานนนามาตากะเหตุมานายาเคเห นัมาอักาบาริววิตาเกนามาเจดินิชารนคันติยามาอภิโรปะไดยมาสมโนโนภูคารุยะธาตุมิแหอาตนาวาชาเนยยะธาอิเมธรรมะบุษราอิเมธรรมะซาบชาอิเมธรรมะวินโยคาหาอิตาคาริหิตาอิเมธรรมะสมันตาสมานินนะ a ita ya tuka ya san watan da ya ta dumi he a shahin ya ta ya ta dumi a ta na wasa dai ya ta ime ya ta maku tsara ya ma na wacin ya ta ime ya ta ma ta ta yi ya metan masu minta na ita ya so ya san watan da he

กายราตะสุขาวะนิโอปานิวัติชีวิตตามัปะมายังชะรูปนิดาสานะสันติตานายังพยัยมมรณีเตคมาโนโรกามิสันปาชาเฮสันติเตโคย โยธาการเนราสังยมุวาจายาุทาเจตสาตังตัสสะเตสะสุขายาโหติยังชีวะมานุปุปการิโรติคุญญังทมโมอเวรคติธรรมะจาริธรรมโมสุจินโนสุขมาวะฮาติานิสังโฆธรรมเมสุจินเดนาจุขติขัสฌติ

อาณาเมเจตตุติยังอาโมตักิกาเอตันยายาเมีเวีตังพันเหย่อปันนกังภงเวสรนังยันเตปปัาตาเนวะนาเนจารามารุขาจิตาเจตยานิมานุสาภยตาชิตา

มามีนางเอตั้งคอสระน้ำเค็มเอตังสระน้ำตั้งมาเอตั้งสระน้ำมาขมัสสับดุขับมุตติท่าตีตังนานวาคเมียนาปะฏิกังเขอนาข้ตังทุกคนไม่ควรถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรพูดบอกสิ่งที่ยังไม่มาถึงยาท่าตีทำไมนั่นจะอับันจะจะอนา่ง Asam hirang Asam kubang ชาลาธรรมโมมหชารังอนาติโตเรามีความเกเป็นธรรมดาจะลบลดควาเจ็บเป็นไปไม่ได้ปยาธรรมโมมหปยาธินณาติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะลบดความเจ็บไข้เป็นไปไม่ได้มารณธรรมโมมหิมารณังขนาติโตเรามีความตาเป็นธรรมดาจะลบดความตายเป็นไปไม่ได้สัพเพยอินเนนาปะวินะปะูเราจะระบเป็นต่างๆคือว่าราจะต้องรของรักของจะมาทขกรรมาสโกมหิรุมทายโกมายนิจกรรมาพันธุโมันิเสรานุ อย่างก,ากรรมกาเิชามีกาย,ยานังวาบาปกังวาตสา,าทายทาทพิชามีเราทำกันนว้เป็นบุตรบินบาปหรือจะเป็นทายาทหือว่าเราต้องรับ,บนคนคุของกรรมนันสรไปเอวังอาทำให้อเอป็นทางปัจเจเวกิจภาพเราทำลายบพิจรอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิดจุขบปาจตานิจุฆาพยาปัตาจานิพยา สวกับปัตตาจาริสวกาโมตุสเพตีปิปาณิโนเอตาวดาจังเอเยสัพะตังปุญญสัมปะดังสัพเพเทวะโนโมทันตุสภพสสัมปะิีสิทิยาฐานาธานันตุสัทายาสีลังมัตตุสะทาภาวนาปิรตาหอนตุฉันตุเทวะตางตาสเพปุถะปะะปะตาปะเจปตานันจายังกลังอารหันตานันจเตเชีนาราคัง อันหาวิสัพพาโซอันธรรมยังปฏิทานาคทายโยพนามาเทย,ยาเทวตาสันติวิหะระวสินีภูมเปรยเค่โพธิคาเรตังินเดหิงตาธรรมทานีนับอวันตูปูชิตาโสจิงกะโรนเตตาวิหารมันทะเรเทียราจามาชานาวากาจะพิกขโว สารามิกาธานาปฏิอูปัสกาขามาจะเทสานิขามาจะอิสราสัปานาโพตสุขิตาภาวนตุเตชราภุชาเยปีจะอนสัมภาวะสังเสริชาตาอาทาโวปปาติกาอินญาณิกังทรมาวรังอจกินจเตสเปปิุขัสสการนตุสังขยังธาตุสิ จีอรังสัตตมธรรมโมธรมมธทราจาปุคราสังโฆโหตุสามะโควะอาทายาจาริตายาจาริมเฮระคันตุสัพสัตธมโมสัพเพติสัพธัมมาจาริโนวทิงสัมปะปุเนยามาธรรมเมียปรรยาประเวทิเต ทำไมยังปฏิทานาคาทายโยอนาคามเสภุญยาสีธาเนกาตาสายานัญญานิกตานิเมแต่ฉันจะพาคินโหุนตัวสาตานันตาปมมานาาเยปิยาคุณาวันตัดจะไม่หังมาตาปิตายะทาทายโยเจธาเมจตยาิจธาวานเยมาชันตเวริโนสัตตัน เตทันเตโรกาสิงเตปุมมาจะตโตยโยนิกาปจเาจาก,กาจตุโกราสังสารตาภาวะภเวยาตังเยปฏิธานมเมอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนับปะาธานับปะชานันเตเทว,วาเตสังนิเวทายุง มายาทินนานาปุญญานาอนุโมทนาเหตุนาสเปสตาสธาหุนตัวเวราสุขาชีวินโนเคมาท่านจาปัโปนาตุเตสะชาสสชาตังสุภาขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้ทำ คือชุเดเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาละบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือไม่ได้เห็นแต่สัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเว้ตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิาสามเกิดในเม่าสีมีขันหัาขันไรขันหน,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 นึ่งขันต่างสิ่งท่นท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยแลภพใหญ่และสัตว์เหล่าใดทรารรบการให้บุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุนโมทนาทาน,ทาน,นอีกเถิดก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้บุญของข้าพเจ้ามีขอเทพทั้งหลาย จึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นีเหตุนเพราะคืออนุมโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่างมีเวรอยู่เป็นสุขเสมเอเถิดและจงถึงทางนั้นเกษมเถิดขอความของัานดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิดด้วยอนุภาพแห่งสัจจาอธิฐานอนุภาพแห่งความเลียนและอน,นิสงส์แห่งการบูชาพระนาราไณ์ด้วยการสวดสันติยาบทสวดพระสูตร บทสวดมนต์พระสูตรพระปรลิปและพระนาคคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ข้าพเจ้าและครอบครัวขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัวคนจับบางภูเก็กภูผายังปวงขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัวเจริญทั้งเรงโลกและธรรมทั้งหมดเพื่อเทียวเร็วเวลาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสัตยายมนและพระธรรมเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วได้โปรดอำนวยโปรดให้ข้าพเจ้าและครอบครัวตลอดจนวัตถุมงคลพระกิณิยมีได้โดยมูลนิธิชุมเด็บและอนุสังฆวัวัดโกวานิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลธรรมหลายที่สามจึงสร้างขึ้นทั้งนี้ และที่จะสร้างขึ้นในอานาคตขอถึงเตรียมด้วยอังภาพแห่งพระอริยและคำคนนี้พระคาถาขอจงสำเร็จสัิ์สธิ์ทุกการเถิดขอคนบุญนี้ส่งถึงผู้มีจิตัาธาร่วมสวดมนเจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดจากราชภัยทั้งพวงคนจากความทุุขกายุ่กใจทั้งสิ้นประสบความสําเร็จเจริญรุ่งเรืองในใน้าทิการงานชนะต่อสักและมาทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยทนาาสารสมบัติบริวารสมบัติที่ดวงตาเห็นทำสำเร็จในวิปัสสนากรรมาฐานเกิดปัญญายาและ,จะเจริญด้วยจตุนพิทักรทัส้สีคืออายุวันนะสุขปาร